มองแค่รองเท้า ก็รู้ว่าเราต่างกัน เหตุใดสวรรค์ จึงดลพี่มาพบเธอ
โอ้ยร้องเพลงอยู่นั่นแหละจะเสร็จไหมคะวันนี้จะขุดเสร็จไหมท่านประธานเอ้ย เห็นอะไรคล้ายไม้ไม่ได้เลยเอางัดไม่ออกติด
หนุ่มพเนจรกับลูกสาวคนรวยเลิศ
บ่แล้วคักๆเหมือนเนี่ย
เล อ คิดอยู่เสมอ ว่าเธอนั้นคือดอกฟ้า
คุณนะคุณนะมีหมุนรอบใหม่ โอ้ยทำอะไรอยู่คะนั่น
มันออกไม่ออก มันติด
จะเสร็จไหมคะนี่
มันติดลากโก
อืม
โอ้ยโก
รากใหญ่นะคะ
ชีวิตผู้บริหาร โกเรียกผมว่าอะไรตะกี้นะ
ท่านประธาน
เปลี่ยนเหอะกู
ค่ะ
เปลี่ยนเหอะ
เอาก็เป็นท่านประธานไงตำแหน่งโดยตำแหน่ง แต่
โอ้ยเนาะ
แต่ก็โดยตำแหน่งอีกแหละมีอะไรก็ต้องทำให้ลูกน้องดูก่อน
สวัสดีเพื่อนๆนะครับณหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
ขยายเป็น
นอกจากปลูกได้ขยายเป็นแล้วเราก็ยังขุดเป็นด้วย
ใช่
แต่การขุดเนี่ยไม่ใช่ขุดธรรมดานะกู ขุดไปขยาย
อ่า
อ่า วันนี้เราจะมาขุด blackberry นะฮะ ย้ายย้ายที่กูย้ายที่
โอ้นี่คือต้น blackberry นะคะ
ใช่ฮะใช่
เอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อยท่าน นี่
เรียก
ลักษณะใบลักษณะ อะไรก็จะคล้ายๆกุหลาบนะคะ
มีธงมีท่านเรียบร้อย
สายพันธุ์ พัมอาร์คสี่ห้านะคะ
ขอดูงานท่านสิ
ขุดย้ายที่นะคะ
คำก็ท่านประธานสองคำก็ท่านประธาน
<laughs> พอดีตรงนี้จะทำเป็นทางเดินลงนั่นเองนะคะ
เรียกได้ใส่สะดวกแต่ท่านประธานอยู่
<laughs> ไปลงเลือกตั้งได้สบายเลยนะคะเรียกได้ใช้คล่องนะคะ
อบตเลยมัน <laughs> อ่ะ
ขุดย้ายนะคะขั้นตอนแรกก็คือต้องทำยังไงก่อนคะ
ต้องตัดแต่งกิ่งลิดใบออกก่อนกู
อือฮึ
ตัดแต่งกิ่งออก ให้เหลือไม่ต้องเยอะนะครับ ข้อดีของไม้ขุดย้ายเนี่ยคืออะไรกูรู้ไหม
คืออะไรคะ
เขาจะให้ผลผลิตไว
อ๋อ
เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ได้อายุแล้ว
ค่ะ
นะครับผมปลูกไว้เยอะนะที่ริมตรงโน้นก็ก็สามารถที่จะขุดได้แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
นะเพราะว่าพวกเนี้ยถ้าสมมติว่าเราปลูกเสร็จปุ๊บ แล้วรากเขา เลื้อยไปหรือว่าเถาเขาเลื้อยไปกดถ้าเขาอยู่ใต้ดินปุ๊บเนี่ยเขาจะออกรากไง
ออกรากก็รากเขาเลื้อยไปเขาก็ออกรากอยู่แล้ว
อ่าเพราะ ใช่ พอเขาออกรากเสร็จ
เขาออกต้น ต้นใหม่
อะไรนะฮะ
เขาจะออกต้นใหม่ไปได้เรื่อยๆตามราก
เออไม่ใช่ออกรากโทษทีออกต้นใหม่ออกนอ
โอ้ยร้อนมากนะพูดผิดพูดถูกนะ <laughs> เอาสู้ๆอึ๊บ อึ๊บ
ผมได้ยินบ่อยมากเลยคำนี้โกเวลาเราเจอปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนก็จะบอกว่าอะไร
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะแล้วก็มีชูสองนิ้วบางคนก็แบบว่าอ่าไม่พูดอะไรไม่จาไม่พิมพ์อะไรเลยนะชูสองนิ้วมาเฉยลิปโพเลย <laughs> เออก็ดีไงเขาเรียกว่าการให้กำลังใจกันนะกูเนาะ
ใช่
นี่ ขึ้นมาแบบนี้แล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นราก โอ้รากของหมอนั่น
โอ้โหก้อนใหญ่มากเลย
ถ้าติดก้อนใหญ่แบบนี้เวลาเราไปปลูกดีมากเลยกูรู้ไหม ก้อนใหญ่ๆเอาไปถึงวางได้เลยเนี่ย
อ่า
นะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ปลูก เราก็สามารถที่จะล้างไปรากไปได้ ไม่ต้องไปเยอะ ดินอ่ะ เถาใหญ่มากเลยโกสวยแบบนี้โก
สวยเลยนะคะ
ให้ผลเร็วได้แบบเนี้ย
ติดผลไวนะคะ
พอเราไปปลูกปุ๊บเนี่ย ต้นเขาโตเขาแตกยอดมาปุ๊บเนี่ย บำรุงดีๆปุ๊บเนี่ยเขาให้ผลเลยนะ
ค่ะ
แต่เนี้ย
นี่ก็คือ blackberry นะคะ พิมพ์อาร์คสี่ห้า
ตัวนี้ตัวนี้รสชาติ
ลูกใหญ่รสชาติดี
เข้มข้นแต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีนะโก
คือ
หนาม
หนามนะคะ
ตัวนี้ก็จะมีหนามเพราะฉะนั้นถ้าใครเอาไปปลูกเนี่ยถ้าใครปลูกสายพันธุ์เนี้ย นะครับผมแนะนำว่าให้ท่านปลูกแบบห่างๆจากบ้านหน่อย
ค่ะ
หรือไม่ปลูกเป็นแนวรั้วหรือถ้าจะปลูกให้เป็นพื้นที่ของเขาเนี่ยได้
ได้
แต่อย่าปลูกแบบว่า
เดินชม
ปลูกเออแบบไม้สวยงามอะไรแบบนี้ปลูกแบบหน้าบ้านริมรั้วไม่ใช่ริมรั้วปลูกเป็นเออบ้านสวนรอบบ้าน
เรียกเจอเขาวงกตหนามแน่
เอออย่าไปทำเป็นแบบเขาวงกตว่าปลูกไว้โชว์แต่ถ้าเราปลูกไว้ในวงท่อ เอาไม้ตั้งขึ้นอะไรแบบเนี้ยแบบนั้นได้
อ่าได้ก็คล้ายๆกุหลาบ
ให้ ใช่เออมันเหมือนกันแหละหนามก็จะคล้ายๆกันกับกุหลาบนะฮะเพราะฉะนั้นก็สามารถจะปลูกได้เป็นไม้ที่มีวิตามินซีสูงโก
อืม ค่ะ
กางเกงก็ตัวเล็กเล็กโกกางเกงลูกเอามาใส่น่ะ พี่เชื่อไหม
ค่ะ
เสื้อเนี่ยก็เสื้อลูก
ค่ะ
กางเกงเขากางเกงลูก
ค่ะ
มีของผมอยู่อย่างเดียว
คือ
ให้ดูไม่ได้
อ่ะ
หยุ่งใจแต่ขาดอีก <laughs> เออ
โอเค
อ่ะ นี่นะเห็นไหมสวยไหมโกะ
สวย
เป็นเถาแบบนี้เราสามารถจะปลูกใส่วงท่อหรือว่าเราสามารถที่จะปลูก แบบว่าเอาเฉพาะที่ ทำเป็นไม้ตั้งขึ้นก็ได้นะ
ค่ะ
สวยนะครับน่าน่าปลูกไว้ทำผลนะแบล็คเบอร์รี่เนี่ยแบล็คเบอร์รี่นี่เป็นพืชที่อร่อยนะโกะผมบอกให้นะ
อร่อยอร่อย
อร่อยบางคนชอบกินมากเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเขามีความหอมอ่ะเวลาเรากินเข้าไปมีกลิ่นขึ้นจมูกเขาเรียกว่ากลิ่นเบอร์รี่ไงโกะ
ค่ะใช่เพราะว่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ
นั่นแหละตัวนี้แหละเบอร์รี่จริงๆนะไม่ต้องไปหาตัวอื่น
ของแท้เออต้นใหญ่ตอใหญ่มากโอเค
อ่า ทีนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งอะไรเอาให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะได้สองต้นแล้วพอแล้วนะกูเนาะ
พอแล้วค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวต้องไปเข้าบริษัทอีกวันเนี้ย วันนี้คงต้องบินไปสาทรเลยกู
ค่ะเดี๋ยวคืนนี้ค่อยมาขุดต่อจะได้ไม่ร้อนขุดกลางคืน
เหนื่อยมากเลย แล้วช่วงนี้เครื่องบินก็ไม่ได้ไปเครื่องบิน อันนั้นละกู
ทำยังไงคะ
เช่าเหมาลำไปเองเลย
อู้
ไปคนเดียวมันจะได้สบายกว้าง
ค่ะ
ผมจะได้วิ่งเล่นบนเครื่องบินเปิดกระจกอะไรได้ไงกูลมจะได้ตีสบายพัดสบาย
อู้
ไม่ต้องเปิดแอร์ไงไม่เปลือง
ค่ะเลือกเส้นทางเองได้
ได้ใครจะไปกับผมก็มาขึ้นพร้อมกันที่นครพนม วันนี้หนวดลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้าหนวดลาไปแล้วครับบ๊ายบายไปแล้วโกเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเข้าสาทรอีกโอ้หลายเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอาไปด้วยบอกโก
ค่ะเดี๋ยวโกะเอาไปเอง
คุณเอาไปเนาะ
อ่า
เออผมไม่ต้องพาไปสาทรหรอก
จักมันยัง
บาย